ลูกจ้างทำผิด นายจ้างจะลงโทษทางวินัยโดยการตัดค่าจ้าง หักเงินเดือน หักค่าจ้าง ซึ่งทำให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างไม่ครบถ้วน ตามสัญญาตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยทำได้ไหม คำตอบคือทำไม่ได้ครับ ผิดกฎหมายนะครับ ถ้านายจ้างจะลงโทษทางวินัยลูกจ้าง โดยการออกคำสั่งลดขั้นเงินเดือน คือลดเงินเดือนหักเงินเดือนน่ะ หักเงินเดือน 10% 3 เดือนอย่างเงี้ยครับ ต้องย้อนไปดูในกฎหมาย คุ้มครองแรงงาน กฎหมายแรงงานน่ะเรียกย่อๆกันแล้วกันนะครับ มาตรา 76 กฎหมายบอกเลยว่าห้ามไม่ให้หักค่าจ้าง ลูกจ้าง เว้นแต่จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด โอเคไหมครับ ไอ้เรื่องเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดยังไม่พูดถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำอะไรก็ตาม ที่ทำให้ลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างครบถ้วนตามสัญญา เพราะถูกหักถูกตัดถูกลด ทำไม่ได้ครับ แม้ลูกจ้างจะยินยอมก็ทำไม่ได้ครับ มันผิดกฎหมายนะครับ ความยินยอมใดที่ยินยอมไปแล้วลูกจ้างเขาอาจจะยินยอมโดยเขาไม่รู้เขาไม่มีความรู้เรื่องนั้น นายจ้าง จะทำเพราะลูกจ้างยินยอมมันก็ไม่ได้ครับเพราะมันขัดต่อกฎหมายโอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ จะสามารถทำได้เลยก็คือการลงโทษทางวินัยโดยวิธีการอื่น ที่ไม่ใช่การตัดค่าจ้างหักค่าจ้างลดขั้นเงินเดือน เว้นแต่ว่า ถ้าลูกจ้างกระทำความผิดวินัยแต่มันยังก้ำกึ่งว่ายังไม่ใช่วินัยร้ายแรงนะฮะ ท่านก็อาจจะพักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้าง ออกคำสั่งออกมาเป็นการลงโทษทางวินัยกับลูกจ้างก็ได้ถ้าข้อบังคับการทำงานมันระบุไว้แบบนั้นนะครับ ก็แนะนำสั้นๆนะครับลูกจ้างเขา อาจจะไม่รู้กฎหมายมากนักในเรื่องแบบนี้แต่เราในฐานะที่เป็นนายจ้างโดยเฉพาะ HR ทั้งหลายเนี่ย จะต้องรู้เลยครับว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้นะครับเพราะ ถ้าเกิดสมมติว่าทำผิด แล้ว มีเรื่องมีข้อพิพาทกันขึ้นมาเนี่ย บริษัทก็จะ เสียหาย และท้ายที่สุด เราเป็น HR เราไม่ได้ ดูให้ดีเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน เราก็อาจจะถูกผู้ใหญ่ถูกองค์กรถูกผู้บริหารตำหนิ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเป็นเลยครับ
วันแรงงาน